สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนสัญลักษณ์แสดงการบวก อี พี สาม นะคะ อ่า เราก็จะมาดูการเขียนอนุกรมโดยใช้สัญลักษณ์ซิกมา อ่า ตัวอย่างที่หนึ่ง ก็คือเขาจะให้เรามาแล้วตัวนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเป็นการบวกเนี่ย การบวกของเนี่ยตัวเลขพวกนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นลำดับอะไรเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เราสามารถเขียนการบวกพวกนี้นะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ซิกมาได้ แต่ก่อนที่เราจะเขียนได้เราต้องมาดูความสัมพันธ์ก่อนว่าพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่เนี่ยก็คือเมื่อพจน์ที่หนึ่งก็คือ i เราจะต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมคะพจน์ที่สอง i เป็นสองพจน์ที่สาม i เป็นสามเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันสัมพันธ์ยังไง เรามาสังเกตแค่สังเกตตัวเลขนะคะสองมาสี่แล้วก็มาหกมาแปดมาสิบเนาะสองอ่ะยังไงเนี่ยห่างกันเท่าไหร่คะห่างกันอยู่สองใช่ไหมคะมันเหมือนกับค่าเป็นตัวเลขอ่ะมันจะบวกเพิ่มทีละสองใช่ไหมค่ะตัวนี้ค่ะ x x มา x กำลังสองมา x กำลังสามมา x กำลังสี่มา x กำลังห้ามันเป็นการคูณเพิ่มทีละ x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  อย่างเงี้ยอ่าทีนี้เราจะมาเขียนยังไงตัวพจน์ที่หนึ่งน่ะ i เราก็ต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่า i เป็นสอง i เป็นสาม i เป็นสี่จะเห็นว่าตรงนี้มีห้าพจน์ดังนั้น i ของเราเนี่ยจะถึงตัวที่ห้าเราก็มาดูก่อนว่าสองมาสี่มาหกมาแปดมันสัมพันธ์กับการที่ i ไล่ไปเรื่อยยังไงถ้าเรามองเราจะมองว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมคะถ้ามองแค่ตัวเลขนะคะไม่เกี่ยวกับ x ลำดับเลขคณิตตัวนี้เนี่ยคือจำนวนคู่นั่นแหละจำนวนคู่เป็นยังไงเราเอาสองคูณกับตัวที่หนึ่งก็จะได้สองใช่ไหมคะสองคูณกับตัวที่สองก็จะได้สี่ สองคูณกับตัวที่สามก็จะได้หก สองคูณกับตัวที่สี่ก็จะได้แปดแล้วก็สองคูณกับตัวที่ห้าก็จะได้สิบอันนี้ถ้าเราจะเขียนเราจะเขียนได้ว่าเป็น สอง ไอ เมื่อ i เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะทีนี้พอเป็น x ค่ะ i เป็นหนึ่งเนี่ยมันยกกำลังแค่อันเดียวใช่ไหมคะ i เป็นสองมันเป็น x ยกกำลังสอง i เป็นสามเป็น x ยกกำลังสาม i เป็นสี่ สี่เป็น x ยกกำลังสี่แล้วก็ i เป็นห้าเป็น x ยกกำลังห้าจะเห็นว่าตัวนี้ถ้าเราเขียนออกมามันจะได้ x ยกกำลัง i อ่ะเราก็จะเอาตัวนี้นะคะสองตัวมาอยู่ด้วยกันมันก็จะกลายเป็น สอง i คูณอยู่กับ x ยกกำลัง i ตัวนี้คือรูปทั่วไป สูตรพจน์ทั่วไปนะคะ เราก็จะเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ซิกมาได้เป็นใส่ซิกมาลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ สูตรพจน์ทั่วไปลงไปคือ สอง ไอ แล้วก็คูณกับ x ยกกำลัง i i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ห้า ตัวนี้เป็นคำตอบนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สอง สอง สี่ หก มาเรื่อยๆจนถึงสิบอ่ะให้ดูเลยก็ได้ สอง สี่ หก แปด สิบ แค่นี้ละค่ะ นี่ มันเป็นเลขอะไร เป็นเลขคู่ เลขคู่ ถ้า i เป็นหนึ่งได้สอง เนี่ย ถ้า i เป็นหนึ่ง i เท่ากับหนึ่งเนี่ย มันได้สองใช่ไหมคะ i เป็นสองมันได้สี่ i เป็นสามมันได้หก i เป็นสี่มันได้แปด i เป็นห้าได้สิบ จะเห็นว่าถ้าเราเขียนอยู่ในรูปพจน์ทั่วไปก็จะเป็นสองคูณกับ i นั่นเอง ทีนี้ก็จะได้แล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ summation ของสูตรที่เราหาได้ สอง i i ตั้งแต่หนึ่งจนถึง ห้า ตัวนี้ก็คือตอบแล้ว ต่อมาค่ะมาดูตัวอย่างที่สามของเรา จงเขียนตัวนี้ สองบวกสี่บวกหกบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก สอง เอ็น โดยใช้สัญลักษณ์ซิกมา คล้ายตัวอย่างเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้พจน์สุดท้ายว่ามันคือพจน์ที่เท่าไหร่ เรารู้แค่ว่ามันเป็นพจน์ที่ n ดังนั้นสูตรเดียวกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็น สอง i i เราเท่ากับหนึ่งจนถึงอะไรคะ จนถึง n เพราะเราไม่รู้ อันนี้ก็คือตอบเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เราต้องมาไล่ ไล่หาว่ามันเป็นยังไง สี่มาเก้า เก้ามาสิบหก สิบหกไปเรื่อยจนถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด อือฮึเราต้องรู้ก่อนว่าสูตรพจน์ทั่วไปของมันเนี่ยคืออะไร ถ้าสี่ไปเก้าคือบวกเพิ่มเท่าไหร่คะ บวกเพิ่มไปห้าเนาะ เก้าไปสิบหกก็คือบวกเพิ่มไปเจ็ดอ่ะ ไม่เท่ากันแหละ ไม่ใช่ลำดับ เลขคณิตแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ลำดับเรขาคณิตด้วย เราก็มาดูว่า อ่ะให้เราดูสังเกตนะคะ สี่ เก้า สิบหก ครูคิดถึงตัวนี้ สอง ยกกำลังสอง สาม ยกกำลังสอง สี่ ยกกำลังสอง แล้วตัวสุดท้ายคืออะไรคะ สิบเอ็ด ยกกำลังสอง อ่ะ ครูคิดถึงตัวนี้ก่อน เริ่มจากการคิดแบบว่า เอ้ย อะไรมา ตัวนี้แล้วได้รูปแบบเดียวกัน เราจะเห็นว่าพจน์แรกอะ i เราต้องเป็นหนึ่งนะ i เท่ากับหนึ่ง แล้วก็มันได้รูปแบบตัวนี้ที่เราหา ก็คือสองยกกำลังสอง พอ i เท่ากับ สอง เราได้รูปแบบนี้ สาม ยกกำลังสอง i เท่ากับ สาม เราได้รูปแบบนี้ก็คือ สี่ ยกกำลังสอง แล้วก็เราไม่รู้ว่า i เท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่าได้ หนึ่ง เอ่อ สิบเอ็ด ยกกำลังสอง เราก็มาสังเกตพวกนี้ก่อน เราจะเห็นว่าพอมันเป็นหนึ่งแต่ฐานมันเป็นอะไรคะ เป็นสองก็ต้องมาจาก i บวกหนึ่งใช่ไหมคะ เนี่ย i เป็นสองฐานเป็นสามก็หนึ่ง อ่า สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม i เท่ากับสามแต่ฐานเป็นสี่ก็จะเป็น สามบวกหนึ่งเป็นสี่อย่างเงี้ย เราก็จะได้ว่าฐานมันคือ i บวกหนึ่ง แล้วทุกตัว ยกกำลังสองหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อ่า ตัวนี้เราได้สูตรทั่วไปแล้ว อันนี้คือสูตรทั่วไป อ่า ทีนี้เราก็จะเขียนได้เป็น summation ของ i บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง i เท่ากับหนึ่งถึงอะไรทีนี้ ถึงของเราคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ ซึ่งสิบเอ็ดยกกำลังสองอ่ะ มันมาจาก i บวกหนึ่งแล้วยกกำลังสอง ดังนั้น ตัวเนี้ย i บวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด ถ้า i เดียวก็จะเท่ากับ สิบเอ็ดลบหนึ่งก็คือสิบ ดังนั้น พจน์สุดท้ายที่บวกก็คือพจน์ที่สิบ ตอบตัวนี้ค่ะ ทีนี้มาดูค่ะ แบบฝึกหัด มีสองข้อ หนึ่ง สาม ห้า จนถึงยี่สิบเอ็ด เราก็ต้องมาดูก่อนว่ามันสัมพันธ์กันยังไง เราจะเขียนอันดับหนึ่งเลย หาสูตรพจน์ทั่วไปให้ได้ก่อนนะคะ อันดับที่สอง เช็คว่าบวกถึงไหน บวกถึงไหนหมายถึงบวกถึงพจน์ที่เท่าไหร่นะคะ ต้องรู้พจน์สุดท้าย อ่ะ ตัวนี้เลย แล้วพอเราเช็คแค่นี้เราก็สามารถเขียนได้เลย เราก็เขียนซิกมาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่เราหาได้ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นข้อสองที่เราหาได้นะคะ อ่ะ ถ้าสงสัยให้ถามครูได้นะคะ แชทมาส่วนตัวก็ได้นะคะ แต่ถ้าทำเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพลงในกลุ่มแชทนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ